เขาบอกว่า Smart Home ทำให้เรามีเวทมนต์ วันนี้เราอยู่ที่ Samsung Smart Home Flagship Store นะคะ อยู่ที่ เอส บี Design Square ซี ดี ซี ชั้น สอง ค่ะ อุ้มเองเนี่ยกำลังทำบ้านอยู่นะ แล้วก็มีคำถามนะคะว่า Smart Home เนี่ยจะเข้ามาช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นขนาดไหนค่ะ แล้วก็หลายคนเนี่ยอยากรู้นะว่ามันยุ่งยากไหมต้องเปลี่ยนทั้งระบบหรือเปล่า หรือว่ามันเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมา demo ทีละห้องเลย ว่าหลังจากที่มี Smart Home นะคะ แล้วก็แอป SmartThings แล้วเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมันดีขึ้นจริงหรือเปล่า พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย มาเริ่มที่ห้องแรกนะคะ เป็นห้องนอนนั่นเองค่ะ กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆเนาะ อยากจะเปลี่ยนห้องนี้ค่ะ ให้กลายเป็น entertainment room ใช่ไหม เราก็ต้องเดินไปกดนะคะ เปิดทีวี กดนู่นกดนี่กดนั่นใช่ไหมเยอะแยะมากมาย แต่ว่าพอเรามี Smart Home ค่ะ ไม่ต้องอย่างนั้นเลย และอุ้มก็มี Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เครื่องนี้นะคะ เปิดพร้อมกับแอป SmartThings ค่ะ สิ่งที่อุ้มจะทำอ่ะ จะเริ่มเลยละกัน อุ้มจะกดนะคะ ที่ Movie Time เลยกดปึ้ง นี่ กดเดียวนะคะ คลิกเดียวเท่านั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือนี่ตัวไฟนะคะ มันจะ dim ลงมาเข้าสู่โหมดที่เรียกว่าพร้อมจะเป็น Entertainment ทันทีใช่ไหมคะ อย่างที่สองค่ะ แอร์นี่เลย Samsung WindFree นะคะ One Way Cassette ค่ะ จะปรับตัวเองเนี่ยเข้ามาสู่โหมด WindFree ซึ่งโหมดนี้นะคะก็เรียกว่ามีความเงียบมากๆ สมกับการที่เราเนี่ยกำลังจะเริ่มดูหนังใช่ไหมและอย่างต่อมาค่ะ ที วี Neo คิว แอล อี ดี โฟร์ เค เครื่องนี้ค่ะ จะเปิดขึ้นมาทุกอย่างนะคะ มันจะเข้ากันแบบนี้เลย และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือตัวม่านนะ ม่านนี่ก็จะทำการปิดนะคะ มีความ Privacy มากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมจะดูหนังเลยทีเดียว และนี่นะคะ คือความ Entertainment ที่แท้จริงค่ะ การทำงานนะระหว่างตัวทีวีนะคะ ที่เป็น Neo คิว แอล อี ดี โฟร์ เค เนี่ยของทาง Samsung ค่ะ ผสมกับตัวนี้เลยนะคะ Philips Hue เนาะ สังเกตดูว่าเวลาที่เรานะคะ ดูคอนเทนต์ต่างๆค่ะ ตัวไฟนะคะ ข้างๆเนี่ย ambient เนี่ยมันจะ relate ด้วยนะ ก็คือสมมุติเนี่ยอุ้มดูเบบอลใช่ไหมคะ แล้วก็เนี่ยมีแสงเป็นสีน้ำเงินออกมาใช่ไหมคะ ข้างๆเนี่ยมันก็จะปรับแสงไปตามนั้นเลย อันนี้แหละเท่จริงๆมากันต่อที่ห้องครัวกันดีกว่านะคะ ห้องครัวก็มีความ smart home ได้เช่นเดียวกันค่ะ เริ่มจากตัวนี้เลยละกัน ตู้เย็นอันนี้ค่ะ คือตัวที่เป็น Family Hub นะคะ ตู้เย็น Family Hub ของ Samsung ตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้เลย มันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวจะลองให้ดูอย่างแรกนะคะ อุ้มเคาะเลย ปึ้ง นี่สามารถดูได้นะคะว่าข้างในตู้เย็นของเราเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างนะ ดูอย่างเดียวไม่พอทุกคนเราสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันนะคะ SmartThings ได้เช่นเดียวกัน คุณออกไปช้อปปิ้งนะคะ อยากรู้ว่าแบบอุ้ยเราขาดอะไรบ้างนะคะ ผลไม้เราหมดหรือเปล่า ก็ดูได้จากตรงแอปตรงนี้เลยนะคะ ยังไม่พอสิ่งที่มันทำได้อีกคืออะไร ที่หน้านี้นะคะอุ้มกดที่ View Insight เนาะแล้วก็สามารถเลือกไปที่รายการอาหารค่ะ ตรงนี้เราสามารถจะเช็คได้นะคะว่าอาหารของเราเนี่ยมีอะไรที่หมดอายุบ้าง หรือว่านะคะเนี่ยแช่มาแล้วกี่วันนะ อันนี้คือเรื่องของ Food เอ ไอ Manager นั่นเองค่ะ ยังไม่พอ นี่อยากให้ดูอีกนะคะ ก็คือเราสามารถจะกดดูได้นะว่า เอ๊ะ วิธีการทำอาหารเป็นยังไงนะคะ มีคนมาสอนทำอาหาร และในส่วนของ Entertainment อื่นๆนะคะ คุณสามารถดู YouTube นะคะ ผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลย นี่ ดู YouTube ผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลย เลิศมากๆค่ะอ่ะทีนี้ให้ดูข้างในนิดนึงค่ะ หลายคนจะสงสัยว่า เวลาที่เรากดเนี่ย View Inside เนาะ ดูภายในตู้เย็นแบบนี้ มันคือของจริงหรือเปล่า อ่ะดูกัน ปึ้ง หน้าตาเหมือนกัน เด๊ะๆเลยนะหน้าตาเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวตู้เย็นที่เป็น Family Hub แบบนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะ All Around Cooling เนาะ มันก็จะเย็นนะคะ สม่ำเสมอ เรียกว่าเราสามารถจะเก็บผักเก็บอาหารนะคะ ไว้ในตู้เย็นเนี่ยสดใหม่เสมอเลย มีตู้เย็นแล้วนะคะ ไม่มีเครื่องซักผ้าได้ไงคะ ข้างหลังตรงนี้นะคะ มีทั้งเครื่องซักผ้า Samsung แล้วก็เครื่องอบเนี่ยของทาง Samsung อีกด้วยค่ะ หน้าตาสวยงามและแน่นอนสามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน SmartThings นะคะ เป็น Smart Home อีกหนึ่งอย่างนั่นเองค่ะ มาเริ่มจากตัวนี้ก่อนละกันเครื่องซักผ้านะคะ เครื่องซักผ้าเองเนี่ยจะมาพร้อมกับ เอ ไอ Wash นะ ประกอบไปด้วย ห้า เซ็นเซอร์ด้วยกันค่ะ เริ่มตั้งแต่นะคะ เซ็นเซอร์แรกเนี่ยจะคำนวณนะคะในเรื่องของน้ำหนักผ้าค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของการนะคะตรวจจับนะเรื่องของสิ่งสกปรกต่างๆค่ะจนไปถึงนะคะเขาสามารถจะแยกเนี่ยประเภทเนื้อผ้าได้นะ แล้วก็คำนวณนะคะในเรื่องของน้ำนะ แล้วก็น้ำยาซักผ้าเนี่ยได้อย่างเหมาะสมเนี่ยทำให้เราสะดวกสบายนะคะ เพียงแค่ใส่ผ้าเข้าไปค่ะ ตัวนี้คิดให้เลยจบแบบนี้เลย ทีนี้ค่ะเวลาที่เราซักผ้านะคะ มันจะมีปัญหาหนึ่งคือเราไม่รู้ว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ใช่ไหมตัวนี้นะคะมันจะสามารถส่งแจ้งเตือนนะคะ มาที่มือถือของเราได้เลยนะ ว่าอุ้ยผ้าเสร็จแล้วนะจนไปถึงเครื่องอบเองนะคะ ก็สามารถจะส่งมาได้เช่นเดียวกันเนาะรวมทั้งนะคะยังสามารถตั้งค่าอื่นๆเนี่ยได้ผ่านตัว SmartThings ได้อีกด้วยค่ะ แล้วอุ้มแนะนำนะคะว่าให้เราเนี่ยกดเปิดตัวที่เป็น เอ ไอ Energy Mode ค่ะ เพราะว่าเราจะประหยัดไฟเนี่ยไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และในแอป SmartThings นะคะจะมีหน้านี้อยู่ค่ะ ก็คือในส่วนที่เป็น Energy นะคะ อย่างที่บอกไปว่าให้เราเกิดเนี่ย เอ ไอ Energy Mode ตรงนี้ไว้เนาะและสิ่งที่ให้ดูนะคะก็คือเราสามารถคำนวณนะคะ ในส่วนของค่าไฟได้เลยนะว่าอุ้ยค่าไฟเนี่ยเราเป็นยังไงบ้างนะคะ เดือนนี้จนไปถึงนะคะ เราสามารถดูได้เลยนะว่าอุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์เนี่ยมีการใช้ไฟเป็นยังไงบ้างค่ะอุ้มกดเข้าไปดูนะคะ มันจะแยกเนี่ยประเภทให้เลย อันนี้เนี่ยก็คือเป็นส่วนของ Smart Home ทั้งหมดที่อยู่ในบ้านนี้นะคะ สมมุตินะอุ้มกดดูนะคะ อันที่เป็น Family Hub เมื่อสักครู่นี้ละกัน ดูว่าเอ้ยเนี่ยเดือนนี้นะคะ ใช้ไฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ลดลงมาจากเดือนที่แล้วหรือเปล่านะคะ มีการประหยัดพลังงานไปขนาดไหนนะคะ ก็ดูได้จากตัวแอป SmartThings แบบนี้เลย ย้ายมาที่ห้องทำงานกันบ้างนะคะ ทั้งบ้านเนี่ย smart ห้องทำงานเนี่ยไม่ smart ได้ไงค่ะ โดยเฉพาะเนี่ยเราที่ใช้ตัว Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra อยู่นะคะ อุ้มเนี่ยมีทั้ง DeX Mode แล้วก็ตัวที่เป็น Wireless DeX Mode ด้วยค่ะ คุณสามารถนะคะเอาเนี่ยภาพหรือว่าเอานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Word Excel หรือการทำงานต่างๆ ขึ้นไปบนหน้าจอมอนิเตอร์ได้ ซึ่งหน้าจอใหญ่มากๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะเราจะดูข้อมูลทุกอย่างเนี่ยในมือถือของเรา วางไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดูแสดงผลบนหน้าจอก็ได้ หรือว่านะคะจะไปต่อนะคะทีวีที่อยู่ในบ้านนี้ก็ได้นะ อย่างมี The Frame อยู่นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะไปทำการเชื่อมต่อให้ดูว่า DeX Mode เนี่ยมันเจ๋งแค่ไหน แต่ว่าให้ดูตรงนี้ก่อนค่ะ อุ้มมี Galaxy Tab เอส เก้า Ultra นะ จอใหญ่มากๆ และเปิดแอปพลิเคชัน SmartThings อยู่ค่ะ ข้อดีมากๆเลย อันนี้เนี่ยกลายเป็น hub นะคะ ที่ work มากๆนะ สามารถจะกดดูข้อมูลและสั่งงานทุกอย่างนะคะ ผ่านตัวแท็บเล็ตตรงนี้ได้เลย อ่ะงั้นเดี๋ยวอุ้มพาไปดู DeX Mode กันหน่อยละกัน และตอนนี้นะคะอุ้มเชื่อมต่อตัวมือถือของอุ้มนะคะ ขึ้นไปบนหน้าจอทีวีนะ ตัว The Frame ตัวนี้นะคะ ด้วย DeX Mode เป็น Wireless DeX Mode เลยนะ ไม่ต้องเสียบสายอะไรทั้งนั้นเลย แล้วก็ที่มือถือของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าที่เป็น Touchpad แต่คล้ายๆกับเป็นเมาส์นะคะ อุ้มสามารถเลื่อน cursor เห็นไหมมันจะมี cursor อยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถจะเปิดแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยที่อยู่ในมือถือของเราได้หมดเลยนะ เปิดดูนู่นนี่นั่นนะคะ แอปพลิเคชันเนี่ยมันจะมาแบบนี้เลย ข้อดีมากๆค่ะ อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยอุ้มไปถ่าย โฟร์ อีฟ มาใช่ป่ะ อุ้มกดเข้าไปที่แกลเลอรี่นะคะ กดดูวิดีโออ่าแชร์ให้เพื่อนๆดูเนี่ยพร้อมๆกันได้แบบนี้นะคะ แค่กด Connect เนี่ยนิดเดียวก็ขึ้นหน้าจอแบบนี้แล้ว smart มากๆค่ะ จนไปถึงนะคะ เรายังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ เปิดหน้าจอหลายๆหน้าจอเนี่ยพร้อมๆกันได้เนาะ บางคนเนี่ยทำงานในพวก Word Excel นะคะ ก็ทำได้แบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ แค่คุณนะคะต่อแบบว่าเมาส์หรือว่าคีย์บอร์ดบลูทูธนะคะ แค่นี้ก็เลิศมากๆแล้ว และเดี๋ยวอุ้มจะให้นะคะ ดูนิดนึงนี่อุ้มกดเข้าไปที่ SmartThings แบบนี้นะคะ เห็นไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยที่อุ้มเล่ามานะคะ ทุกอย่างเนี่ยจะถูก on บนหน้าจอแบบนี้ เราสามารถดูได้เลยว่าตอนนี้เครื่องอบผ้าของเรานะคะ มันจะเสร็จหรือยัง หรือว่าเราอยากจะเปิดนะคะ device อื่นๆเนี่ยในห้องต่างๆนะคะ ก็มาเซตได้จากตรงนี้เลย และทั้งหมดนี้นะคะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความ smart นะคะที่เกิดขึ้นเท่านั้นค่ะ คุณยังสามารถนำนะคะ product ต่างๆที่อุ้มเนี่ยมาเล่าในวันนี้ค่ะ ไป apply ใช้งานนะกับอุปกรณ์ที่คุณมีอยู่นะคะ โดยเฉพาะใครเนี่ยที่มี Samsung Ecosystem อยู่แล้วนะคะ ก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องโหมซื้อทั้งหมดนะ เปลี่ยนทั้งบ้านเนี่ยเป็น smart home ค่ะ สามารถจะหยิบนะคะทีละชิ้นนะมาใช้งานนะเชื่อมต่อกับแอป SmartThings ทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ ค่อยๆไปเนี่ยตามงบประมาณของเราเนี่ยได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าใครเนี่ยยังคิดไม่ออกนะคะ ยังไม่มีไอเดียนะ คุณสามารถมาที่นี่ได้เลยค่ะ ที่ Samsung Smart Home Flagship Store นะคะ อยู่ที่ เอส บี Design Square ซี ดี ซี ชั้น สอง นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากมาเห็นนะคะ ก็มาลองได้ด้วยตัวเองที่นี่นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ